อ่านรถที่เราเห็นฉุกเฉินวีวอวีวอเวลาเห็นไซเรนเราต้องเปิดทางให้ถูกไหมฮะแต่ปรากฏคลิปนี้ฮะคุณผู้ชมฮะไปดูคลิปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
จะแซดอะไรกูไม่หลบหรอก ไอ้มาแซด
ยุคนี้บอกแล้วฮะสังคมเราดราม่าได้ทุกเรื่อง
อืม ค่ะ
อย่างเช่นกรณีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันสิ้นปีฮะสามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วรถมันติดมากอะคุณผู้ชมฮะคือรถคันนี้เป็นรถที่ติดไซเรนแล้วมีเสียงบีบแตรของรถพยาบาลตามหลังแล้วรถลักษณะคือขับแซงไปแซงมาแล้วก็มีภาพนิ่งเป็นรถตู้ของหน่วยพยาบาลเอกชนฮะซึ่งจอดอยู่ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งหลายคนบอกว่ามันวันหยุดยาวรถมันติดอะแล้วทำไมอยู่ดีถึงขับรถแบบนี้หลังจากนั้นก็มีผู้โพสต์ออกมาตำหนิรถกู้ภัยบอกว่ามิติใหม่ในการเดินทางช่วงเทศกาลไม่ต้องกลัวรถติดเพราะว่าขับรถช่วงอ่างทองเจอรถกู้ภัยเปิดไซเรนก็หลบให้แล้วขับไปตามปกติหลังจากนั้นพอจอดปั๊มเข้าห้องน้ำบังเอิญได้ยินเสียงผู้หญิงคุยโทรศัพท์บอกว่ารถติดมาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เช่ารถกู้ภัยมาแล้วเปิดรถไซเรนจึงเดินทางได้เร็วขึ้น
อ้าว
อ้าวพอได้ยินก็หัวร้อนเลยนึกว่าจะไปส่งโรงพยาบาลนี่คุณเช่ารถไซเรนอย่างนี้ก็ได้หรอหลังจากนั้นก็เห็นกลุ่มคนกำลังเดินขึ้นรถบางส่วนมาจากห้องน้ำบางส่วนมาจากร้านสะดวกซื้อหลังออกจากปั๊มไปสักพักรถกู้ภัยพอออกจากปั๊มปุ๊บ
แรง เออ อืม ค่ะ โอ๊ย ค่ะ
วีวอวีวอเปิดไซเรนแล้วก็บีบแตรไล่รถอีกฮะหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปทำให้เกิดทัวร์ลงกับรถกู้ภัยแล้วก็คนในรถญาติผู้เสียชีวิตที่อยู่บนรถกู้ภัยก็ขอชี้แจงบอกว่าน่าจะเกิดความเข้าใจผิดฮะทีมข่าว Mono Twenty-Nine ไปสอบถามฮะคุณอุทิศซึ่งเป็นญาติผู้เสียชีวิตบอกว่ารถกู้ภัยคันนี้ตนเองเนี่ยจ้างมาเพื่อให้นำมาส่งร่างแม่กลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเสียชีวิตจากโรคมะเร็งในลำไส้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริพยาบาลจังหวัดนครปฐมไปเวลาสองเดือนแล้วคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาจึงต้องนำเร่งนำร่างของคุณแม่เนี่ยกลับภูมิลำเนาด่วนเนี่ยนะฮะกลับไปที่กำแพงเพชรแต่เนื่องจากขัดสนเรื่องเงินจึงจ้างรถพยาบาลแทนแต่ยืนยันว่าไม่ได้จ้างรถพยาบาลเปิดไซเรนไปเที่ยวซึ่งหลังจากเห็นโพสต์บอกรู้สึกไม่สบายใจทั้งที่ตนเป็นคนที่สูญเสียแต่ต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้อีกจึงอยากให้ทุกคนมองอีกมุมหนึ่งด้วยส่วนประเด็นที่เห็นว่าจอดรถที่ปั๊มน้ำมันนั้นเนื่องจากว่าญาติเมารถจึงขอแวะเข้าห้องน้ำและซื้อยาระหว่างนั้นญาติก็สังเกตเห็นว่ามีชายคนหนึ่งยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพรถพยาบาลแล้วก็ขับออกไปหลังจากนั้นรถพยาบาลก็ออกจากปั๊มได้เปิดไซเรนขอทางตามปกติแต่มีรถยนต์คันหนึ่งซึ่งขับอยู่ด้านหน้าไม่ได้หลีกทางให้รถพยาบาลจึงพยายามขับแซงขวาขึ้นไปก่อนพบว่ามีคนมาถ่ายคลิปอ่ะเราไปฟังเสียงของคุณอุทิศฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่าหดหู่ในเรื่องของน้ำใจคนไทยครับในในเรื่องการที่ว่าอันเนี้ยมันเขาพูดเหมือนกับว่า เราเป็นการล้อเล่นเหมามานำเที่ยวอ่าครับแล้วไอ้ที่ว่าปรากฏที่ในการพูดบอกว่ามีการโทรรถติดไหมอะไรไหมอันนี้คือเป็นการประสานงานสำหรับผมกับน้องที่อยู่บนรถเพราะว่าผมมาขี่รถตามน้องครับบอกว่าเราก็ห่วงน้องพ่อแม่ไม่ได้ฉีดยากลัวระยะทางมันอย่างน้อยก็หกเจ็ดชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านคือความเสียใจของลูกๆทั้งห้าคนเนาะหนึ่งคือพ่อผมอะพ่อก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ต้องมาสูญเสียแม่อีกน้องทั้งห้าคนครับตรงนี้นะก็วอน
อยากจะอยากจะวอน
วอนสังคมช่วยพิจารณาในเรื่องของความเห็นใจหน่อยส่วนในเรื่องการที่เขาบอกว่าอ่าทำไมไม่เปิดแค่ไฟเฉยๆทำไมต้องเปิดเสียงอันนี้ผมถามน้องมาน้องบอกว่าเขาก็ไม่ใช่เปิดเสียงตลอดครับเขาจะเปิดเฉพาะในเมื่อถ้ามันฉุกเฉินจริงๆก็ขอจะเปิดเสียง
ส่วนบ้านของผู้เสียชีวิตนะฮะที่ตำบลคลองสมบูรณ์อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรก็พบว่าญาติๆเนี่ยกำลังจัดพิธีทำบุญครบเจ็ดวันของนางคนึง บรรดาลูกๆของนางคนึงทั้งห้าคนก็ยังอยู่ในการที่โศกเศร้าเสียใจนะฮะอ่ะยังไงก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของทางด้านครอบครัวของคุณแม่คนึงด้วยแต่ก็ด้วยความเคารพก็ต้องพูดกันตามตรงฮะคุณผู้ชมการใช้รถกู้ภัยรถกู้ชีพรถฉุกเฉินการเปิดไซเรนมันมีหลักอยู่
ค่ะ
คุณผู้ชมก็พิจารณาฟังจากครอบครัวแล้วกันอ่ะผมขออนุญาตพูดแบบนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าท่านมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องหรืออย่างไรผมคิดว่าหน่วยงานที่ควรมาตรวจสอบคือสพชฮะหนึ่งหกหกเก้าคือผู้ที่เข้ามาตรวจสอบว่าสิ่งที่รถกู้ภัยคันนี้เขาทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับเหตุการณ์เนี้ย มันเหมาะสมหรือไม่ผมไม่สามารถสรุปได้เองให้สพชเป็นคนตอบคำถามนี้ดีกว่าและเราอยากฟังคำชี้แจงของคนที่ถ่ายคลิปด้วยเหมือนกันว่าเขามองอย่างไร
อืม ค่ะ